ฮัลโหล โอ้ ว้าว ทุกคน สวัสดีครับ โอ้ วันนี้เราก็อยู่กับของเล่นชิ้นใหม่อีกแล้ว นี่เลย ตัวแรกของเราก็คือเป็นไดโนเสาร์ เอ้ย ไม่ <laughs> crocodile จระเข้ โอ้ my god วู้ นี่เจอกับเจ้าไดโนเสาร์กินพืชของเราไหม ว้าย เฮ้ย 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 เจ้าจะมาทำไมตรงนี้ crocodile เฮ้ย จระเข้ จระเข้จะมากิน เจอกับพี่ควาย buffalo เฮ้ย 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 หรือว่าจะเจอกับช้างดี ไปนู่นแล้ว นี่ เอาพี่ช้าง พี่ช้างชนไปเลย พี่ช้าง พี่ช้างชนเลย เฮ้ย งับ งับงาพี่ช้างไปแล้ว เอาออกไปข้างนอกเลยไป ลุยกันหน่อยไปไหน ลุยกันหน่อยไปไหน เจอกับพี่ช้างเป็นไง พี่ช้างยอมแพ้เหรอ โอ้โห หงายท้องไปแล้ว หงายท้องไปแล้วนะครับ นี่เดี๋ยวช้างอีกตัวหนึ่ง ปลุกขึ้นมาแล้วครับ ปลุกเจ้าขึ้นมาแล้ว โอ้โห โว้ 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 ยอมแพ้หรือเปล่า เอา ลุยเลย นี่อีกตัวหนึ่ง ไป ลุมเลย ลุม crocodile เลย เอา พี่ช้าง ช้างน้อยไป ช้างน้อยขึ้นหลังไปเลยไป มา ฮอต ทีเร็กซ์ก็มา งับเป็นไง งับ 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 crocodile โดนลุม เอาออกไป ไปเลยไป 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 นู่นเลย โอเคทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย